สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไอ้ทิวนะครับคลิปวันนี้ก็มีสาระนิดนึงนะครับเพราะว่าทิวจะมารับยามะเร็งให้กับยายแถวบ้านนะครับยายในหมู่บ้านนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดสระแก้วนะครับอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับกำลังโด่งดังในตอนนี้เลยนะครับเป็นยาสมุนไพรโอสถนะครับที่ถูกต้องนะครับบรรยากาศวัดก็สวยงามร่มรื่นลมเย็นมากนะครับเป็นบทอยู่กลางน้ำนะครับผมสวยงามมากเลยทีเดียว
จะมาสอบถามพี่ๆนะครับพี่ไม่ได้จังหวัดอะไรครับ
สระบุรีค่ะ
โอ้โหสระบุรีมาไกลเลยนะพี่อันนี้มาครั้งแรกปะ
ครั้งแรกจ้ะ
มาครั้งแรกครับอันนี้มาด้วยกันมาครับ
มาด้วยกัน
เป็นเป็นอะไรพี่
เป็นมะเร็ง น้องสาว
อ๋อเอายา
เมายา ถ่ายรูปไปได้ไหม
อันนี้นี่มาครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลย หายไปไวนะพี่นะ
เป็นมะเร็งเกี่ยวกับอะไรคะ
ฮะ
เป็นมะเร็งเกี่ยวกับอะไรคะ โพรงมดลูก โพรงมดลูกค่ะ อ๋อมาครั้งแรกใช่ไหมคะ ขอให้หายไวๆนะคะ
เข้ามาทางด้านในนะผู้คนเยอะมากอันนี้ที่มารอพบหลวงพ่อนะครับผมที่นั่งอยู่ด้านในจะเป็นหลวงพี่กับหลวงพ่อนะครับที่รักษาก็จะมีโรคมะเร็งความดันไขมันกรดไหลย้อนปวดขาเบาหวานและก็อีกอีกหลายโรคเลยนะครับผมทางด้านนี้จะเป็นหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อท่านใจดีมากเลยนะครับแล้วเราจะพาไปบุกโรงสมุนไพรกันนะครับ
ครับป้า เขาเรียกกระโลงอะไรครับป้าตรงนี้
ลง ลงสักยา
โรงสับยาโรงอบยาใช่ไหม
ใช่
โรงตากยา
เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
สมุนไพร
ที่เห็นตรงนู้นจะเป็นเป็นโดมเป็นเฮาส์นะครับผม
นั่นโดม ใช่
อบอบเนี่ย
แล้วก็ อ๋อโดมนี้ไว้อบนะครับ
ใช่
อบตากใช่ไหมคะ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นตากกลางแจ้ง
ใช่
สมุนไพรนี่มีกี่ชนิดครับป้า
พูดหลายอย่าง
เยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ถึงร้อยไหมถึงร้อยไหมครับ
ก็กว่า
ร้อยกว่านะครับผมนี่สมุนไพรไทยก็
กว่า
สุดยอดเหมือนกันนะครับผม
ก็คือเขารักษาด้วยสมุนสมุนไพรอ่ะ
ใช่
อืม
นี่ นะไม้ขี้เหล็ก
ไม้ขี้เหล็ก
อืม
อืม หอม
ขี้เหล็กที่เรากิน
ครับ ที่เปิดมานานนะครับ
ก็นานแล้ว
สามสิบปีเหรอคะได้ไหมคะ
ได้แล้วเขามาทำกันก่อนแล้วเพิ่งจะมาทำ
อ๋อ
รวมตกรวมสามสิบปีแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับที่สมุนไพรที่เขาตากนะครับผมผมเดินเข้าไปได้ยังไงคุณป้า
ได้ได้ได้
ขอบคุณมากครับ
จ้ะ
นู่นมีพี่เขาบดอยู่ในนู้นอีก
นี่ก็จะเป็นไม้ที่เขาบดเมื่อกี้นะครับที่เราสอบถามนะครับเนี่ย ไม้ขี้เหล็กต้นขี้เหล็ก แล้วก็ เป็นร้อยชนิดทุกคน ตามชื่อไม่ได้หรอกครับเป็น สูตรของหลวงพ่อนะครับเป็นของทางวัด
อืม นู่นคือโดมครับ
เดี๋ยวเราจะไปดู โดมแล้วก็ส่วนของการบดนะครับผม อันนี้เป็นโดมโดมอบสมุนไพรนะครับ นี่คือโดมอบสมุนไพรนี่ โอ้
โอ้หอม
เฮ้ยกลิ่นหอมนะ เนี่ย
หอมหอม
แต่ความรู้สึกนี่ร้อนมากโคตรร้อนนะข้างในอ่ะ แต่หอมมากนะหอมมาก
โอ้ร้อนมากอะ
กินเนี่ยแค่ผมว่าสูดดมมันก็โอ้โหเลย
สดชื่นเลยอะ
เป็นคล้ายโดมควบคุมอุณหภูมินะครับผม แดดประเทศไทยยังร้อนไม่พอ ที่สำคัญการฝนกัน กันนะนะกันฝน
เชื้อโรค
การเชื้อโรคได้กันฝุ่นพวกนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูโรงบดโรงโม่ข้างใน อันนี้ก็เป็นเครื่องบดเครื่องโม่นะครับเครื่องโม่สมุนไพรนะครับผม อันนี้ก็กลิ่นกลิ่นหอมมากนะ เดินมาตรงนี้กลิ่นหอมมาก นี่ได้กลิ่นเลยได้กลิ่นแบบสมุนไพรไทยเลยนะครับ นี่ บดออกมาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ แต่ละชนิดก็แยกกันไปก็มีชื่อบอก
ถามลุง
ลงบดก็มีแค่นี้นะครับลุง มีแค่นี้ใช่ไหมครับผมที่บดอย่างเงี้ย โอ้หลายอย่างเป็นร้อยชนิดเลยครับเป็นร้อยชนิดนะทุกคนเป็นร้อยชนิดนี่ วันนึงนี่หมดบดเยอะไหมครับลุง
มันแล้วแต่ยาเป็นบางอย่างบางอย่างเออเป็นร้อยเกือบร้อย
โอ้ คนก็มาเยอะนะครับลุง
ครับผม ใช่
การผลิตมันก็ต้องเยอะเป็นธรรมดานะครับผม
อ่าเมื่อวานนี่ก็โหแน่นเลยสนามวัด
เมื่อวานแน่นนะเมื่อวานเป็นเสาร์อาทิตย์นะลุง
เต็มเลย เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
โอ้คนมาเยอะนะครับผม
อ่า
คนไทยก็เจ็บป่วยกันเยอะนะครับแต่อันนี้คือรากอะไรครับลุง
เขาคันแดง
เขา
เผาอะไรนะ
เขาข้าวแดง
เขาคันแดง เขาคันแดง
เขาคันแดง
เถาคันแดง
นี่ต้นนู่น
ก็มาเป็นสมุนไพรได้
ต้น
อ๋อเหมือนเถาวัลย์ใช่ไหม
แวที่ฝ่าอ่า
โอ้ อันนี้คือเถาคันแดงนะครับผมก็คือเหมือนต้นเถาวัลย์น่ะ
ตัวใหญ่
ใช่ไหมครับลุง
ใช่
ใหญ่มาก
แต่ใหญ่มากนะครับผมแล้วก็เอามาเป็นสมุนไพรได้ สมุนไพรไทยนะครับที่ไม่รู้นะครับก็มีอีกหลายชนิดนะครับผม ผมก็ไม่รู้เลยครับผม ผมรู้จักแต่ขมิ้นชันนะลุง
อ่า
ก็คือไปใส่ทั้งอันเนี้ยไม่ได้ต้องเอาบดก่อนให้มันหยาบ
อ่า ใช่ใช่
หยาบแล้วก็ไปละเอียด
บดหยาบอีกทีแล้วไปละเอียดอีก ในเหยียบให้มัน
อืม
จับเป็นแผ่น
จะเป็นแผ่น
เหยียบให้เป็นแบบนี้
จะเป็นแผ่นเป็นแบบนี้นะครับทุกคนดู
แล้วก็ไป ใส่หยาบ
ใส่ยาอีกที
ใส่หยาบเสร็จแล้วไปใส่ละเอียดอีก
ละเอียดอีกทีโอ้โห
อ๋อโหหลายขั้นตอนมาก
ตกสามขั้นตอนนะครับผม ที่เห็นเห็นไปนะครับคนเยอะมากที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นะครับผมก็คนมามาเยอะครับมาจากภาคใต้ภาคเหนืออีสานมาหมดเลยครับ แต่ผมอยู่ใกล้ๆนะครับลาดลาดยาวก็ผมอยู่พิจิตรนะครับบางคลาน
หกสิบกิโล
มานี่ก็ประมาณหกสิบกว่าโลนะครับผมมาวัดสระแก้วนะครับชื่อวัดสระแก้วนะครับผม อำเภอลาดยาว
สูตรที่วัตถุดิบที่ว่าจะแห้งง่ายแห้งง่ายแห้งใช่ใช่
แห้งแห้ง แห้งช้าแห้งเร็ว ครับ ครับดูครับ ครับดูครับ เฮ้ย หยาบโคตรไว หยาบอย่างไวเลยครับ ก็ต้องทนฝุ่นนะครับ เป็นละอองเป็นอะไรพวกนี้นะครับ หยาบอย่างไวครับ แสดงว่า ตัวสมุนไพรนะแห้ง แสดงว่าแห้งมากนะครับเริ่มละเอียดอย่างไวเลย ก็คือสมุนไพรที่เราถ่ายตรงนี้นะครับผม ก็คือตัวยาที่หลวงพ่อท่านแจกจ่ายประชาชนไปนะครับผม เป็นสมุนไพรเป็นร้อยกว่าชนิดเลยครับ กว่าจะเป็นยาให้เราทานกันได้นะครับผม
ส่วนใครที่จะมารับยาจากหลวงพ่อนะครับ ปักหมุดกันมาได้เลยนะครับ วัดสระแก้วนะครับ ตาม จี พี เอส มาเลยฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากบอกเป็นสะพานบุญนะครับ ให้คนที่เป็นมะเร็งนะครับเผื่อจะหายกันนะครับ สวัสดีครับ